สวัสดีเจ้าวันนี้พามาอ้วนกันแหมแล้ว เอี้ยงพามากินหมูกระทะร้านเด็ด ราคาย่อมเยาที่อำเภอแม่สะเรียงเนาะ
ครับ ครับ จังหวัด Maehongson
จังหวัด Maehongson นะ
ครับ
หน้าโรงเรียนอนุบาลแม่สะเรียงบ้านโป่งเลยนะพี่เบียร์
ครับ โอ้โห
เราเคยมากินกับน้องสกอร์เนาะ แล้วก็รอบนี้ก็คือเดี๋ยวพอดีมาข้ามมาแรงเนาะก็เลยมาเติมพลังเตรียมทำที่พรุ่งนี้
ใช่ ในช่องหลักนะ
ในช่องหลักนะคะ
อย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้ครัวคุณเอียงนะ
อย่าเข้าใจผิด
พามากินเฉยๆพามาอิ่ม
เจ้า
มื้อแรง
ที่นี่ก็หาไม่ยากค่ะปักหมุดมาเลยร้าน เนี่ย
ชาบูอะไรนะ
ชาบูนี่
ชาบู <laughs> ชาบูดิ
ชาบูดิ เจ้าเนี่ย
ร้านชาบูดิเหรอ
หัวละ159 บาทไปดูข้างในว่ามีอะไรอย่างพ่อง
อ่ะ ไปเลยครับ
ดู
ร้านชาบูดินะ คุณเองพามากินกันอีกแล้ว อ่ะครับ
น้ำจิ้มหลายแบบเลยปะทะกวางตุ้งเต้าหู้ยี้สามรสจิ้มแจ่ว
ครับ ครับ
โดนใจ หมู
ครับ
หลายอย่างเลย
อ่ะ พาเพื่อนรับชมหน่อย
ไม่ทิพย์ตักน้ำจิ้มก่อนเหรอ
อะไรครับ เดี๋ยวตามไปจิ้มก่อนนะ
นี่มีวุ้นเส้นมาม่า หมูสามชั้นสไลด์อย่างดีเลยค่ะ หมูนุ่ม ไก่หมักเนาะ โคขุนก็มี เนื้อโคขุน หมักงา พริกไทยดำ สันคอหมูหมูสามชั้นน่ากินมาก ฝั่งนี้เป็นของหวานผักสลัด โอ้ไอติมก็มี นี่ ในตู้มีซีฟู้ดแต่เจ้าทะเล นี่ อันเดียวเวทิพ
น้ำจิ้มกวางตุ้งนะ จัดไปครับ
ตักแต่นักตักว่าซีฟู้ดเอาไปจิ้มหน่อย
ครับ เอาซีฟู้ด
เอาไปจิ้มอย่างละนิดอ่ะเอาถ้วยเล็กใส่
ได้เลย ใส่ซีฟู้ดเนาะ
เต้าหู้ยี้กับซีฟู้ด เอาอย่างละนิดก็ได้ค่ะ
เอา ซีฟู้ดก็พอแล้วเนาะครับ โอ้ นี่แหละครับเนื้อนะ
เนื้อโคขุนว่ะ
เนื้อโคขุนแดงๆอยู่เลย
อันนี้ยังแข็งอยู่เลย
อันนี้สันคอหมู
สันคอนุ่มๆเดี๋ยวรอสักพักก็ให้อ่ะนุ่ม
ครับ โอ้โห เนื้อบางๆแบบนี้เลยนะครับ
บางๆเลยค่ะ
ไม่ได้มานานนานนะแม่สะเรียงนะ
แมน
ครับ
มา
เรียงพากันมาหิวอีกแล้วอ่ะ กินกันยั่วๆยามแรงนี้นะครับ
หมูนุ่ม ปัดโท เดี๋ยวไปดูอาหารที่โต๊ะ
ครับ
ชิมอย่างละหน่อยเนาะพี่เบียร์เนาะ
ครับ จัดไป
ตามชั้นเนาะพี่เบียร์เนาะ ไปไหว้กัน ไปเสิร์ฟ
อันนี้โคขุนไปแล้วนะครับ ไปที่โต๊ะของเราก่อน หมูสามชั้นต่อเนื่องเลยครับอ่ะ
หมักกระเทียม
ครับ ไปละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชาบูดิแม่สะเรียงนะครับ อ่ะ
พี่ทิพย์
มาเอาสามชั้นไปตรงกลางครับ
ดูเต็มโต๊ะเลย นี่ยกให้เบทิพย์เลย
มาเลย
เนื้อแดงๆสกอร์เดี๋ยวเราไปจัดมื้อเด็ดที่อื่นเนาะเบียร์เนาะพอดีมาข้ามแล้วก็อยู่คนละที่เนาะ
ครับ ครับ
เจอกันทีเดียว
ใครที่คิดถึงก็ไปดูช่องหลักนะใกล้ละ
ใช่ใกล้ละค่ะ
ครับ
ไปเยอะๆเลย มีเยอะแยะเลยนะมีทั้งปลาหมึกนี่ ปลาหมึกเห็ด สามชั้น
ครับ
หมัก
ไม่ได้มานะนำแม่สะเรียงครับ
ช่วงนี้ฟังถ้าแม่สามแลบนี่ ไม่ค่อยดีเนาะพี่เบียร์เนาะ
ครับ ก็มีการอพยพกันเนาะก็ขอให้ผ่านพ้นไปดีนะครับ
มีอพยพต่างๆเนาะ
ช่วงนี้ก็หลากหลายเหตุการณ์ที่น่าเป็นห่วงเนาะ
ค่ะ
เราก็
บ้านเราก็โลกเนาะ
ได้แต่ <laughs> เอาใจช่วยอยู่ห่างๆนะครับ
แมน อยู่ห่างๆเอาต้มเลย
ครับ
หมึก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 กระเห็ด เอาเหลือง
ชิมให้เพื่อนรับชมครับครัวคุณเอี้ยง
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ธรรมดาค่ะ
ครับ
เพิ่มกระเทียมนิดนึง สาม สามรส สามรสจะแซ่บหรือเปล่า อร่อย เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆเต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้ โอ้น้ำมันโยติ้ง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  เต้าหู้ยี้จะเด็ดหรือเปล่านะ หวานหวาน นี่อร่อยสุด พอไปที่ปลาไซถ้วยมานะ กินทั้งหมดเลย
อลังการเนาะ
ยั่วยั่วหมูกระทะ เหมาะ ใส่มาม่าเหรอ หมูเส้นมาม่า เซตนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ รอบเดียว ตามชั้นหน่อย ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ เดือดพุดพุดพุดเลย เดือดเดือดเลยเดือดต้องเลย
นี่ถือว่าสุกยัง
มันงอแล้วสุกละ
เอาเหรอ
ต้องมาหน่อยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ว่ามีอะไรบ้างในหม้อ ยั่วยั่ว จุ่มเข้าไป หอมลอง ลง ละ หมูหมัก ไม่ไหม้เลยเจ้า แห้มๆเลย ที่เขาจิ้มสามจานไปแล้วเนาะข้างหมู หมักงาอร่อย คอหมู ไม่ใช่ใส่เนื้อเนาะ
ครับ
ทีนี้ใต้ยายว่า สามชั้นแห้มๆ
อ่ะอะไรต่อครับ
ล้างปากด้วยน้ำแข็งใสนะ แข็งใสเย็นๆ เดี๋ยวจิ้มกันนะ กินไปกันเจ้า กินต่อกินต่อ ดูน้องข้างหลังแล้ว เนาะ ไปแล้วเนาะเบนเนาะใครมาแม่สะเรียงนะเจ้าอยากลองจิ้มร้านนี้ก็ แวะมาจิ้มกันได้นะเจ้า รสชาติก็เต็ม10ก็ประมาณ7-8คะแนนเนาะก็แวะมากินกันได้เนอะ หมูบางๆแบบนี้น้ำจิ้มเด็ดอยู่
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ไปแล้วเนอะไปแล้วเจ้าฝากมือกันด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย